10 พืชอาหารสัตว์ยอดนิยม 10 พืชอาหารสัตว์ยอดนิยมกลุ่มของอาหารหยาบครับ อาหารหยาบเนี่ยก็คืออาหารที่มีเยื่อใยสูงกว่า 18% โดยอาหารหยาบก็จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มครับ 1. อาหารหยาบสดก็คือกลุ่มของหญ้าสดที่มีความชื้นสูงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เราตัดมาให้เขากิน หรือว่าเขาไปเดินกินตามทุ่งต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารหยาบสดนะครับ 2. อาหารหยาบแห้ง ก็คืออาหารหยาบสดนั่นแหละครับ โดยเราเอามาตากแดดหรือว่าเอาอบให้เขาแห้งเนาะ 3. อาหารหยาบหมัก ก็คือเอาอาหารหยาบนำมาหมักแหละครับ เพื่อจะถนอมเก็บอาหารไว้ทานนานๆ หรือว่าปรับปรุงคุณภาพ 10 พืชอาหารสัตว์ยอดนิยมของบ้านเราก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 10 ตัวนี้แหละครับ 1 เลยฟางข้าว 2 หญ้าแพงโกล่า 3 กระถิน 4 หญ้าเนเปีย 5 หญ้าหวานอิสราเอล 6 หญ้ากินนีสีม่วง 7 หญ้าขน 8 หญ้ารูซี่ 9 ต้นข้าวโพดบดทั้งฝัก และก็สุดท้าย 10 ก้านและก็ใบปาล์ม เดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นของพืชแต่ละชนิดกันครับ 1. ฟางข้าว ฟางข้าวมีโปรตีนอยู่ประมาณ 1-3% ผลผลิตก็มากกว่า 500 กิโลกรัมต่อไร่ ขึ้นอยู่กับชนิดของข้าวและก็วิธีการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้อดีของฟางข้าวก็คือสามารถเก็บไว้ได้นาน ราคาถูก และก็นิยมเอาไว้เป็นอาหารสำรองครับ แต่ก็มีข้อเสียสำหรับของฟางข้าวก็คือโปรตีนจะต่ำ เวลาให้เป็นอาหารเราจะต้องเสริมอาหารไปด้วย 2. หญ้าแพงโกล่า หญ้าแพงโกล่าเนี่ยไม่ใช่หญ้าที่อยู่ในบ้านเรานะครับ เป็นหญ้าที่ต้นกำเนิดจากแอฟริกา แล้วก็นำมาในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2496 มีโปรตีนตั้งแต่ 6-7.8% ขึ้นอยู่กับการตัดและก็ลักษณะของตัวแพงโกล่านะครับ ถ้าเป็นแพงโกล่าที่เป็นแพงโกล่าแห้งที่ตัดที่อายุ 60 วัน ก็จะมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 6% ซึ่งก็ยังสูงกว่าฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณเต็มที่ก็ 3% แต่สำหรับหญ้าแห้งที่มาอัดก้อนของแพงโกล่าเนี่ยจะมีโปรตีนสูงถึง 6% แต่ถ้าเป็นแพงโกล่าที่ตัดสดอายุประมาณ 45 วัน จะมีโปรตีนสูงถึง 7.8% ผลผลิตของแพงโกล่าครับ มีอยู่ที่ 5-7 ตันต่อไร่ต่อปี ข้อดีของแพงโกล่าคือสามารถใช้ได้ทั้งเป็นหญ้าสด และก็สามารถอัดก้อนเป็นหญ้าสำรองเอาไว้นะครับ และก็สามารถที่ให้ทานสดโดยที่ไม่ต้องสับก็ได้ ตัดครั้งแรกอายุ 45 วัน และก็สามารถตัดได้ทุกๆ 45 วันครับ 3. กระถิน กระถินนี่จะเป็นอาหารยอดนิยมฮิตอันดับหนึ่งของเกษตรกรที่เลี้ยงแพะครับ กระถินก็มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาใต้นะครับไม่ได้อยู่ในบ้านเรานะสันนิษฐานว่าเข้ามาในบ้านเราตั้งแต่สมัยอยุธยา กระถินมีโปรตีนตั้งแต่ 13-23% ขึ้นอยู่กับเรานำส่วนไหนมาใช้อย่างไรนะครับถ้าเป็นส่วนของใบและกิ่งอ่อนที่เราเอามาให้แพะทานสดๆนะครับโปรตีนเนี่ยอาจจะสูงไปถึง 23% ก็ได้นะ ผลผลิตจะมากกว่า 2 ตันต่อไร่ต่อปี ข้อดีของกระถินครับสามารถใช้เป็นอาหารทานสดได้เลยสามารถเอาไปเป็นกระถินหมักก็ได้อัดเม็ดก็ได้ตากแห้งก็ได้ ปลูกง่ายครับอายุยืน เก็บเกี่ยวหลังจากที่เราปลูกไป6 เดือนนะครับกระถิน ข้อเสียของกระถินคือเวลาเรามาให้สัตว์ทานนะครับเราต้องมีการจัดการกิ่งของกระถินภายหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาทิ้งหรือการกำจัดในรูปแบบอื่นๆ 4. หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียก็มีถิ่นกำเนิดที่ไม่ใช่ประเทศไทยอีกครับ เนเปียเนี่ยสันนิษฐานว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกานะครับและก็มีการกระจายไปทั่วโลกในแถบของประเทศอบอุ่นส่วนประเทศไทยสันนิษฐานว่าน่าจะนำเข้ามาผ่านทางประเทศมาเลเซียตั้งแต่ปี 2472 เนเปียเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ที่ 3-11% นะครับโดยที่ถ้าเป็นกลุ่มของเนเปียแคระที่ตัดอายุ 45 วันเนี่ยโปรตีนจะไปอยู่ที่ 11% และปัจจุบันนะครับเนเปียเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปอีกนะไม่ว่าจะเป็นเนเปียจักรพรรดิเนเปียท้ายเขื่อนเนเปียยักษ์นะครับซึ่งให้ผลผลิตที่ใหญ่ เยอะต้นใหญ่ต้นอวบแล้วก็มีโปรตีนที่สูงมากขึ้นยังมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดนะครับสำหรับกลุ่มของเนเปีย ผลผลิตก็จะมากกว่า 30 ตันต่อไร่ต่อปี ขึ้นอยู่กับเราปลูกเนเปียชนิดไหนนะครับถ้าเป็นเนเปียแคระเนี่ยผลผลิตก็จะลดลงแต่ถ้าเป็นเนเปียยักษ์กลุ่มนี้ผลผลิตก็จะมากกว่า 30 ตันแน่นอน ข้อดีของเนเปียครับสามารถใช้เป็นอาหารสดก็ได้นำไปหมักก็ได้เวลาปลูกครับเนเปียจะเป็นหญ้าที่โตไวมากผลผลิตสูง สามารถตัดครั้งแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ 60 วันหลังจากนั้นก็จะสามารถตัดได้ทุกๆ 45-60 วันขึ้นอยู่กับการดูแลแต่ หญ้าเนเปียก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงครับ หากไม่ใช่ส่วนที่เป็นยอดเป็นใบนะเราจะเป็นอาหารสัตว์จะต้องมีการบดสับก่อน 5. หญ้าหวานอิสราเอล หญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยลักษณะจะคล้ายกับตัวเนเปียก็ไม่ใช่จะเหมือนใบเตยก็ไม่เชิงนะครับจะเป็นลูกครึ่งนะผมให้นิยามคำว่าลูกครึ่งระหว่างเนเปียกับใบเตยก็แล้วกัน สันนิษฐานว่ามีถิ่นกำเนิดจากประเทศอิสราเอลแถวตะวันออกกลางแล้วครับถึงได้มีการตั้งชื่อเรียกว่าหญ้าหวานอิสราเอล โปรตีนสูงมากครับมากกว่า 15% แล้วก็ผลผลิตเนี่ยมากกว่า 15 ตันต่อไร่ต่อปีถ้ามีการปลูกและก็ดูแลที่ดีนะครับ ข้อดีของหญ้าหวานอิสราเอลก็คือใช้เป็นหญ้าสดและก็ทำเป็นหญ้าหมักก็ได้ด้วย อ่อนนุ่มน่าทานยิ่งกว่าเนเปียนะครับสามารถตัดครั้งแรกได้ที่ 60-80 วันแล้วแต่การดูแลและก็สามารถตัดได้ทุกๆ 60 วันแล้วแต่การดูแลนะครับจะช้าหรือเร็วมากกว่านี้ จากตารางด้านขวามือนะครับด้านบนก็คือ โปรตีนของแต่ละสัปดาห์ที่ตัดนะ อย่างเช่นถ้าเราตัดตัวหญ้าหวานอิสราเอลตั้งแต่ 4 สัปดาห์ โปรตีนจะสูงถึง 23% แต่ถ้าเราไปตัดที่ 10 สัปดาห์นะครับโปรตีนก็ยังสูงมากกว่า 15% ซึ่งเทียบกับเนเปียแคระซึ่งเป็นเนเปียที่มีโปรตีนสูงเนี่ยก็ยัง 11% ก็ยังสู้หญ้าหวานอิสราเอลไม่ได้แต่ผลผลิตจะน้อยกว่ากลุ่มของเนเปียนะครับสำหรับหญ้าหวานอิสราเอล 6. หญ้ากินนีสีม่วง หญ้ากินนีสีม่วงก็ไม่ใช่หญ้าที่มีต้นกำเนิดในประเทศไทยอีกแล้วครับเป็นหญ้าที่มาจากทางของแอฟริกาและก็นำมาปลูกในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2518 มีโปรตีนอยู่ที่ 7.1 ถึง 7.9% ขึ้นอยู่กับอายุการตัดถ้าเราตัดอยู่ที่ประมาณ 45 วันโปรตีนจะสูงถึง 7.9% ถ้าเราตัดอยู่ที่อายุ 60 วันโปรตีนก็จะลดลงอยู่ที่ 7.1% นะครับ ผลผลิตอยู่ที่ 2.5 ถึง 3 ตันต่อไร่ต่อปีเหมาะที่จะใช้เป็นหญ้าสด แต่ถ้าจะให้แพะทานนะครับอายุมากกว่า 45 ปีแนะนำให้สับเพราะว่าตัวต้นกับปล้องเขาเนี่ย จะมีความแข็ง ตัดได้ 45 วันหลังปลูกครับและสามารถตัดครั้งต่อไปได้ทุกๆ 45 วัน 7. หญ้าขน หญ้าขนที่เราคุ้นเคยกันนะครับเกิดตามไร่ตามนาตามทุ่งนาอันนี้ก็ไม่ใช่หญ้าที่มีต้นกำเนิดในประเทศไทยอีกแล้วครับต้นกำเนิดจริงๆมาจากของฝั่งแอฟริกาหรือว่าเป็นอเมริกาเนี่ยแหละครับแต่ว่ามีการนำเข้ามาในไทยเนี่ยโดยผ่านทางของมาเลเซียตั้งแต่ปี 2572 มีโปรตีนสูงมากนะครับ 7.1 ถึง 8.1% เลยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับอายุการตัดถ้าเราตัดอยู่ที่ 45 วันเนี่ยโปรตีนจะสูงไปถึง 8.1% ผลผลิตจะอยู่ที่ 1.5 ถึง 3 ตันต่อไร่ต่อปี ข้อดีของหญ้าขนครับก็คือ ใช้เป็นหญ้าทานสดแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับทนน้ำได้ด้วยนะตัวนี้ ทนแล้งก็ดี แนะนำให้สับนะครับหากจะให้แพะถ้าอายุมากกว่า 45 วันเนี่ยตัวหญ้าเขาก็จะมีปล้องที่แข็งในระดับหนึ่งนะถ้าสับเนี่ยสัตว์ก็จะทานได้หมด ตัดครั้งแรกได้ตั้งแต่ปลูก 45 วันและก็สามารถตัดครั้งต่อไปได้ทุกๆ 45 วันครับ 8. หญ้ารูซี่นะครับฟังชื่อก็เป็นฝรั่งแล้วนะครับคงไม่ใช่หญ้าที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย ถูกต้องครับหญ้ารูซี่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาอีกแล้วนะครับโดยนำเข้ามาในประเทศไทยผ่านออสเตรเลียเนี่ยสันนิษฐานว่านำเข้ามาตั้งแต่ปี 2511 มีโปรตีนสูง 4.1 ถึง 8.6% นะถ้าในกลุ่มของหญ้ารูซี่ที่ตัดแล้วก็ทำให้เขาเป็นหญ้าแห้งนะ อายุ 60 วันเนี่ยเขาจะมีโปรตีนสูงอยู่ที่ประมาณ 4.1% แต่ถ้าตัดสดที่อายุ 45 วัน โปรตีนจะไปถึง 8.6% เกือบ 9% เลยทีเดียวนะครับ ผลผลิตอยู่ที่ 2 ถึง 2.5 ตันต่อไร่ต่อปี เหมาะสำหรับที่จะใช้เป็นหญ้าสดนะเพราะว่าโปรตีนก็สูงถ้าไปทำหญ้าแห้งเนี่ยโปรตีนจะลดลงเหลือเพียงแค่ 4% แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าจะให้สัตว์ที่เป็นสัตว์เล็กกลุ่มของแพะทานเนี่ยแนะนำให้สับเพราะว่าถ้าหลังจาก 45 วันไปแล้วเนี่ยตัวข้อตัวปล้องเขาจะมีลักษณะที่แข็งนะครับเดี๋ยวสัตว์เขาจะทานไม่หมด สามารถตัดครั้งแรกหลังจากปลูกไป 45 วันและก็สามารถตัดได้ทุกๆ 45 วันเช่นกันกับหญ้าที่ผ่านมาครับ 9. ต้นข้าวโพดบดทั้งฝัก อันนี้เป็นพืชอาหารสัตว์ที่กำลังจะได้รับความนิยมและได้รับความนิยมสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ข้าวโพด ก็ไม่ใช่พืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยอีกแล้วนะครับสันนิษฐานว่าข้าวโพดเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศแถวโซนอเมริกากลางนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นทีมของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับที่ไปค้นพบทวีปอเมริกาและก็ได้นำกลับไปปลูกที่ยุโรปและมีการพัฒนาสายพันธุ์ขยายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆจนเป็นข้าวโพดในปัจจุบัน โปรตีนหากเรานำต้นข้าวโพดบดทั้งฝักนะครับอายุประมาณสัก 60-70 วันเนี่ยจะมีโปรตีนสูงถึง 8-9% เลยทีเดียวและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือผลผลิตครับสูงมากกว่า 20 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับสำหรับข้าวโพดที่ปลูกและก็นำทั้งต้นทั้งฝักมาบดทั้งหมดเลยนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถทำไปเป็นอาหารหมักได้นะหมักเก็บไว้ทานได้นานๆนอกจากจะมา บดทั้งฝักเป็นอาหารสดได้แล้วเนี่ยหมักเก็บไว้ทานได้นะครับก็อยู่ได้ 3-4 เดือนเลยขึ้นอยู่กับการจัดเก็บครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของข้าวโพดคือกลิ่นหอมนุ่มน่าทานอันนี้ต้องขอยืนยันครับว่ามีความน่าทานยิ่งกว่าเนเปียยิ่งกว่าหญ้าหวานอิสราเอลอีกครับ ต้นข้าวโพดที่นำมาบดทั้งฝัก สุดท้ายครับ10เลย ก้านและก็ใบปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันก็ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะครับเริ่มต้นเนี่ย มีถิ่นกำเนิดในโซนของแอฟริกา แล้วก็มีการนำเข้ามาปลูกในส่วนของอินโดนีเซียก่อนในฝั่งของอาเซียนเราแล้วก็มีการขยับขยายมาปลูกในไทยในเวลาต่อมา โปรตีน 5-10% ครับถ้าเป็นในส่วนของทางใบเนี่ยโปรตีนจะอยู่ที่ 5% แต่ถ้าเป็นส่วนของใบนะครับโปรตีนจะสูงถึง 10% ผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 ตันต่อไร่ต่อปีก็ถือว่าสูงนะครับ ใบกับทางใบพวกนี้เอามาจากไหนเอามาจากตอนที่เราแต่งทางใบนั่นแหละครับเวลาแต่งเนี่ยเราก็จะมีทางที่ต้องแต่งแล้วก็ตัดทิ้งบางส่วน ข้อดีครับคือสามารถที่จะมาบดทานสดได้เลย และยังสามารถเอาไปทำเป็นอาหารหมักได้นะครับสามารถเก็บเอาไว้ได้ทานสำรองในยามที่อาหารขาดแคลนได้ครับ ปัจจุบันปาล์มน้ำมันได้รับความนิยมครับที่จะเป็นพืชทางเลือกในการปลูกแบบผสมผสานกับการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะนำสัตว์เลี้ยงนะครับไปเลี้ยงใต้ต้นปาล์มเพื่อจะเป็นการกำจัดวัชพืชและก็ให้ปุ๋ยปาล์มหรือนำทางปาล์มออกมาบดสับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำผสมผสานกันได้และก็พี่น้องชาวใต้เราจะนิยมทำกันแบบนี้นะครับในปัจจุบัน นี่ครับคือ 10 พืชอาหารสัตว์ยอดนิยมของเมืองไทยในปัจจุบันนี้ผมก็พยายามรวบรวมเอาหญ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดเอามาส่วนท่านที่อยากได้ข้อมูลของหญ้าอื่นๆนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้รวมถึงข้อมูลที่ผมนำเสนอไปหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเพราะผมต้องการเอาข้อมูลเบื้องต้นมาแชร์ให้รู้จักกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ